วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก็ถือว่าวันนี้ ก็จะได้ทำบุญปล่อยปลาก่อนปีใหม่ สร้างผลกำไรเก็บฝากไว้ในปีเก่า ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณกับคุณโยมลุงหลอดเด้อโยมหลอด
สวัสดีครับผมครับผม
เออสาธุอุตส่าห์มาเป็นโชเฟอร์ ได้นำพา สรรพสัตว์น้อยใหญ่ปลาทั้งหลาย นะ ตั้งแต่ในเมืองโคราชนะก็เดินทางมาที่เขื่อนลำตะคองอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาวันนี้นี่ก็มาตั้งแต่ตีห้าครึ่งเลยเนาะ
ครับ
ลุงหลอด เออก็มาเมื่อไรก็ อบอุ่นเนาะได้เห็น แม่น้ำลำตะคองนี่ก็กว้างใหญ่เนาะโยมลุงหลอดวันนี้ก็จะได้มาร่วมกันสร้างบารมี วันนี้ก็มีเจ้าภาพ ทั้งหมดนี่ก็ เจ็ดท่านด้วยกันนะซึ่งได้ มาร่วมกันสร้างบารมีปล่อยปลาในวันนี้นะก็จะมาร่วมกันอนุโมทนาด้วยกันเนาะ
ครับ
ท่านที่หนึ่งก็คือพระมหาพุทธิตสิโปนะทำบุญปล่อยปลาวันนี้ห้าร้อยบาทอ้าวสาธุ
สาธุ
ท่านที่สอง ก็คือคุณโยมพ่อพันธวดุลคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพและครอบครัวอันประกอบไปด้วยบุตรธิดา ทำบุญปล่อยปลาวันนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทอ้าวสา
สาธ
ธุุ ท่านที่สามก็คือคุณจงกลหรือว่าคุณฟ้าเสาะโชคและครอบครัวเสาะโชค ร่วมปล่อยปลาวันนี้อีกห้าร้อยบาทอ้าวสา
สาธ
ธุ
ุ
ท่านที่สี่ก็คือคุณยายสมบูรณ์สุมาลีและก็ลุงแดง นะร่วมปล่อยปลาวันนี้อีกห้าร้อยบาทอ้าวสา
สาธ
ธุุ ท่านที่ห้าก็คือคุณแม่ใช่หรือคุณแม่แต๋วเพชรทองหลางและครอบครัว ร่วมปล่อยปลาวันนี้อีกสามร้อยบาทอ้าวสา
สาธ
ธุ
ุ
ท่านที่หกคือคุณแม่อารี กองมะเริง นะและครอบครัวอนุโมทนาร่วมปล่อยปลาวันนี้อีกสองร้อยบาทอ้าวสา
สาธ
ธุ
ุ
และก็ท่านที่เจ็ดคือผู้ที่ไม่ประสงค์ออกนามนะร่วมปล่อยปลาวันนี้อีกยี่สิบบาทอ้าวสา
สาธ
ธุ
ุ
ปัจจัยที่พวกเราร่วมปล่อยปลาวันนี้ทั้งหมด สามพันสองร้อยยี่สิบ บาทอ้าวสา
สาธ
ธุ
ุ
นะได้ปล่อยปลาวันนี้ทั้งหมด หกสิบสี่กิโลครึ่งนะก็คือ กิโลละห้าสิบบาทนะ ปลาวันนี้ก็หกสิบสี่กิโลแต่มีความพิเศษก็คือว่า เจ้าของร้านนะแกก็เป็นคน ใจบุญทุกครั้งที่มาปล่อยปลาเนยมหลอดแกก็ช่วยร่วม นะสร้างบารมีมาโดยตลอดวันนี้แกก็มาร่วมปล่อยปลาวันนี้อีก นะสิบกิโลครึ่งหรือ เกือบจะสิบเอ็ดกิโลเนาะ
ครับ
นะรวมวันนี้ปลาทั้งหมด เจ็ดสิบห้ากิโลอ้าวสา
สาธุ
ธุนะวันนี้ ที่เห็นอยู่ ทั้งสามลังนี่เต็มหมดเลยนะ
ครับผม
เจ็ดสิบห้ากิโลด้วยกันวันนี้ นะก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคนเนอที่อาตมาภาพได้มากล่าวชื่อเสียงเรียงนาม นะที่ สถาน ที่แห่งนี้นะก็คือเขื่อนลำตะคองนะเทพยดาทั่วทุกขอบจักรวาลไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณก็จะมาร่วมอนุโมทนายินดีกับพวกเราเนาะเอออนุโมทนาด้วยกันนะ โยมหลอด ลองจับปลาให้โยมดูจักตัวได้ไหม <laughs> อ่า ให้ลุงหลอดได้โชว์ปลาสักตัวดูความ โตของปลาวันนี้ สรรพสัตว์น้อยใหญ่เจ็ดสิบห้ากิโลก็จะได้อยู่รอดปลอดภัยเนาะโยมลุงหลอดแล้วก็จะได้อยู่กับแม่น้ำกว้างใหญ่ เออมาเห็นวันนี้เป็นไงโยมลุงหลอด
โอ้ยน้ำน้ำขึ้น
มี น้ำคืนอ่า
สบาย ปล่อย ปล่อยสะดวกสบายที่นี่ครับ
มีต้นไม้ใบยานี่ก็มากมายเนาะให้เขาได้อาศัยได้อยู่ต่อไปโอ้ปลาเยอะแยะมากเลยนี่มีปลาทองก็มากมายนี่อย่างงั้นโยม
ครับ
เออได้บุญได้กุศลเนาะนี่ ปลานี่ ถ้าเกิดว่าไปช่วยไม่ทันนี่ก็คงจะ เซ็ตเลยวันนี้เนาะคงจะเป็นอาหารนี่ดูให้โยมได้อันนี้นี่จับให้โยมได้เห็น ก็เอา โชคดีโชคดีเด้อเอาละเป็นอาไปแล้ว มีโยมใจบุญร่วมกันเนาะก็จะได้ ปล่อยให้ชีวิตของท่านทั้งหลายได้อยู่รอดปลอดภัยนะ ก็เป็นบุญเป็นกุศลที่ญาติโยมได้ร่วมด้วยก็คงจะ เราคงจะเคยทำบุญร่วมกันมาเนาะ ถึงเวลาก็จะได้มาช่วยเขาอย่างทันท่วงทีก็ขออนุโมทนาเนอะโยมเนอะอ้าวโยมลุงหลอดมาเป็น อ่าเป็นสะพานเป็น อ่าคนที่เป็นตัวแทนให้โยมหน่อยเนาะปล่อยปลาให้โยมอ่ะอนุโมทนาอ่ะสาธุอ่ะสาธุสาธุเอออ่ะ ค่อยๆค่อยๆ อ่ะอ่ะลุงหลอดอ่ะอ่ะโมทนาเนอะโยมเนอะนี่อ่ะเทตรงนี้เลยอ่ะโมทนาเอาสาธุ โอ้เจ็ดสิบห้ากิโล อ่ะสาธุสาธุโมทนาเนอะนี่
มาเล ย โอ้ยราบงั้นรวยเด้
อ่าอ่าอ่า
อ
ได้ไปอยู่ที่รอดปลอดภัย อ้าว เสร็จไปแล้วหนึ่งลัง อ้าวลังที่สอง อ้าวโมทนาสาธุเจ็ดสิบห้ากิโล ได้อยู่รอดปลอดภัยนะ ก็จะได้มีชีวิตที่มีความเป็นอิสระ กับแม่น้ำที่กว้างใหญ่ใสสะอาด อ้าว หลังที่สามอ้าวสาธุ เอออ้าว นี่ เพราะว่าการปล่อยปลาแต่ละครั้งนี่ก็ มีความตั้งใจอยากจะ เสาะแสวงหาที่อยู่อาศัย ก็คือแม่น้ำที่กว้างใหญ่ใสสะอาดนะ เขาจะได้ใช้ชีวิตที่อยู่รอดปลอดภัยนะเราก็ตั้งใจแม้จะอยู่ไกลก็ มากันได้เนาะอ้าวเดี๋ยวกรวดน้ำเนาะโยมลุงหลอดกรวดน้ำเป็นตัวแทน ให้โยมเนาะเออกรวดตรงนี้แหละ เอออ่ะ ทำบุญเสร็จเราก็กรวดน้ำ แต่อุทิศให้ปู่ย่าตายายเนาะตั้งใจเนอะอ้าว ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโท ปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังสาธุ
ถู
อ้าวขอให้ญาติโยมนะของเราที่มาร่วมกันทำบุญสุนทานโยมลุงหลอดด้วยเด้อ
ครับผม
นะปีใหม่ที่จะถึงนี้ นะเราได้มาทำความดีด้วยการทำบุญปล่อยปลาก่อนปีใหม่ฝากผลกำไรเก็บไว้ในปีเก่า นะคุณงามความดีที่เราได้สร้างก็จะได้มีพระอานิสงส์ติดตัวพวกเราเป็นเสบียงบุญต่อไป นะและก็ขอให้ท่านทั้งหลายนั้น นะความเจ็บก็จะได้ความไข้ก็จะมีขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีคิดนึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา ทุกประการเน้อเอาสาธ
สาธุ
ุ